สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
พ่อหน่องนะครับ
ค่
สวัสดีคร
ผม
ะ
ับ
วันนี้ก็มาตามแนวทางคุณพ่อเป็นโค้งสุดท้าย นะครับผมก็คือ FC คุณแม่ท่านนั้นที่ว่า FC อยากให้มาจุดธูปให้เนี่ยก็คือท่านมาจุดให้แล้ว
ใช่มาจุดให้แล้ว
จุดวันไหนพ่อ
จุดวันเสาร์
โอ้ครับโอ้ตัวเลขเนี่ยแอดมินนั่งอยู่ตรงนี้มองไปยังชัดเจนอยู่เลยนะครับผมที่คุณแม่ท่านจุดไว้ให้3ตัวสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปแอดมินจะเอาไปส่องดูนะครับก็คือของคุณแม่ท่านนั้นจะจุดต่างหากแล้วก็เดี๋ยวของพ่อหน่องคุณพ่อนี่จะจุดขอปู่น้องกุมารต่างหากนะพ่อเนาะ
เมื่อวาน ใช่
นะครับก็คือของใครของมันนะครับแต่ว่าของคุณแม่ท่านนั้นน่ะท่านจุดแล้วก็ซื้อถูกทุกงวดเลยใช่ไหมพ่อ
เข้าเยอะ เข้าบ่อยอ่ะ เข้าจริงๆที่มาจุดนะ
ครับ
แต่เป็นเพียงเนี่ยมันเพราะว่าเรายังเขาเรียกว่ายังเขาเรียกยังไง ยังไม่เคยเห็นแบบว่า จุดแบบนี้แล้วเอามาลงช่องอะนะแต่ถ้าเขามาจุดเองคนเดียวเองอย่างเงี้ยแทบจะไม่ผิดแบบนี้นะ
โอ
แบบนั้นแต่นี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนี่แบบนี้อะที่มาจุด
้ ครับผม
แล้วก็ได้ลงไปในช่อง
ครับครับผมก็คืองวดนี้นี่จะเอาลงช่องสำหรับเลขตัวที่คุณแม่ท่านจุดเอาไว้
ใช่
ครับเลขค่อนข้างที่จะสวยเลยนะพ่อเนาะ
ใช่ก็สวยอยู่
เลขไม่ห่างกันจากของงวดก่อนที่ออกเลขบนไปเลย
ใช่
นะครับส่วนตัวคุณพ่อว่าปู่ท่านบอกไหมพ่อว่าเป็นบนหรือล่างที่จุดตรงนั้นนะพ่อ
อันเนี้ย
ครับ
อันนี้บอกว่าเป็นบนแหละ
บน
ใช่
3ตัวบนนะสีเลขชัดเจนเลยนะครับก็ก่อนที่พ่อจะมาเนี่ยเกี่ยวกับเลขตัวที่คุณพ่อปล่อยไปแล้วปู่ท่านได้มาบอกอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มันเป็นอันนี้น่ะ ถ้าท่านบอกว่าเป็นยศามันก็ยังยืนยันอยู่อย่างนั้นแหละ ก็ยังยืนยันอยู่ ทีนี้พอมาเป็นลักษณะที่ว่ายืนยันทีนี้มันก็รอดูเลขธูปเนาะเพราะว่ายังไงก็มีเสีย
ครับ
แบบนี้อ่ะเพราะว่ามันเป็นยศาแล้วพอเป็นยศาปุโรตายโยตังสิ่งเหล่านี้น่ะมันเป็นทัศปตะ ทีนี้ไม่รู้ว่ามันจะออกข้างบนหรือข้างล่างเพราะท่านไม่บอกว่าจะเป็นบนหรือล่างไอ้เลขสี่ตัวนี้น่ะ
ครับ
มันยืนอยู่แล้วแหละ นี่แหละมันเป็นยสาปุโรตา
มันจะมี4ใช่ไหมพ่อ
ใช่
ตัวนี้น้องกุมารบอกไว้ใช่ไหมครับเลข4
ใช่นี่แหละ
น้องกุมารเพชรบอกไว้นะครับ FC เนาะ ว่าตัวนี้จะมี4นะครับแต่ว่าจะเป็น94หรือ4541ก็รอดูอีกทีนะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละใช่เพราะมันเป็นยสาปุโรติยันตังเพราะสี่มันทับกันอยู่สองตัวด้วยอะ มันไม่ไปไหนหรอกมันอย่างไงมันก็ต้องมีมาแล้วหนึ่งตัวเพราะมันทับกันอยู่ขนาดนี้
อ๋อ ครับ
ทับแน่นตึ๊บเอาไว้เลยสี่สองสี่ทับกันอยู่สองตัวเทินทับกันอยู่อย่างนี้ ยังไงมันก็อยู่ หนึ่งตัวยังไงก็ต้องมี
ในความหมายอาจจะเป็น44หรือ42ก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ ใช่บางทีมันจะมาเป็นทั้งสองตัวเลยก็ได้
อืมครับ
นั่นแหละ
นะครับ FC เนาะวันนี้ก็เลยตั้งใจจะให้คุณพ่อเนี่ยจุดธูปขอปู่กับน้องกุมารให้
ใช่เป็น
ถ้าขอวันนี้จะขอใครพ่อ
ใช่มันเป็นยสาปุโรตาจะให้ขอกับกุมารนี่แหละกุมารก็เป็นผู้เปิ
ครับ
ดทางโชคลาภให้
ครับ
เมื่อกุมารก็เปิดให้แล้วมันเป็นยสาปุโรตายตัง ก็ขอให้ได้รับก็เรียกได้รับทรัพย์กันทุกๆคนน่ะ ให้กุมารเขาเปิดให้สัพพติโยวตาโรกยนังปัฏฐาเรกรณมะเฉติ กุมารเขาก็ถ้าพูดง่ายๆกุมารเขาก็ปลื้มแหละเขาก็มีความปิติดีใจของเขาแหละเมื่อเขาจะได้เปิดถ้าพูดง่ายเหมือนเปิดตัวเปิดตนนี่แหละ
ครับ
เป็นยสาปุโรติ
ครับ
กุมารเขาก็ยังยืนยันอยู่คือเก่าของเขานั่นแหละยังไงเขาก็บอกว่ามีสี่
ครับ ครับที่กุมารลงมารอบก่อนกุมารก็บอกยืนยันว่ามีเลข4นะพ่อเนาะ
ใช่
นะครับก็จะมาจุดธูปเสี่ยงโชคกับน้องกุมารดูว่าวันนี้จะมีตัวไหนมาให้เห็นนะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่สัทธา
คนเลือกนะครับ
ก็เรียกว่าสัตถาโรเตยัตกัตตรมะทาวเตโยปะกวาเทวตาปัชชารุครันตา อายสมันเทวเตเปติปติเปเตวัฏฐาโรกโยนาโคยะสทะโรตัญญสถาโรตัตตัตตัสสังคเต อิเมเตยตังตัสสรนังเนเตโยสีติเยตาติ ขอให้สัพพติโยวตาสิ่งที่อยู่ในนี้ก็ขอให้เป็นยัสสาปุโรติคือ เห็นตัวไหนก็ขอให้ออกตัวนั้นสัตติโยวโตโรโยวตังปัฏเถนังปัทโรโยโสติ ขอให้ท่านเปิด
ก็มารอลุ้นกันว่า
ใช่เปิดสัพพติโร
น้องกุมาร จะให้เป็นตัวไหนนะครับ เห็นตัวไหนก็ออกขอให้ออกตัวนั้นนะครับท่านผู้ชม
ใช่ ดอกมันแดง
เดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปดูนะครับเลขธูปทั้ง2อันเลยนะครับของคุณพ่อแล้วก็ของคุณแม่ ที่ท่านมาจุดทิ้งเอาไว้นะครับยังไม่แตกเลยยังอยู่นิ่งอยู่เลยนะครับ FC เลขสวยมากนะครับ เห็นคุณพ่อว่าน้องกุมารมาบอกนะครับไปถูกต่างประเทศเลยใช่ไหมพ่อ69กับอะไรนะ69กับ95
บอก59กับ69
59กับ69
ใช่
อืม
แล้วก็ออก69เลยบอกแค่สองประตู
อ๋อครับครับครับ
บอกสามครั้งอ่ะถ้าพูดจริงๆบอกก่อนงวด69นี่บอก18 อะไรนี่แหละอีกตัวหนึ่งที่หวยมันออก18ไอ้รุ่นลาวอ่ะ
ครับ ครับ
ครั้งที่สองนี่ตรงๆเลย
อืม
69แต่ครั้งที่สามนี่แหละ มันไม่เข้ามันจะเข้าทั้งสามตัวแต่ไม่เข้าเพราะมัน778แล้วก็338เนาะ
ครับ
ลาวมันออก668ก็ใกล้เคียงอ่ะ
อืมครับครับผม
ถูกสองผิดหนึ่งที่กุมารเขาเข้ามาให้รู้
กุมารเข้ามาบอกเองเลยบอกเขียนให้เลยใช่ไหม
นิมิตใช่แบบเขียนได้เลยแบบเขียนเป็นตัวเลขคือไม่ต้องตีเป็นปริศนาเลย
อ๋อ ครับครับผม
เขียนให้เลย
มันมีตัวที่น้องกุมารบอกแล้วมันยังไม่ออกไหมครับพ่อ
สัตถีก็นี่แหละที่ว่าที่ยังไม่ออกก็ที่บอกนี่แหละที่อันงวดสุดท้ายเนี่ย778กับ338นี่แหละ
ครับ
นี่แหละคืออันสุดท้าย
ครับครับผม
งวดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ แล้วก็เลขธูปวันนี้มาลุ้นกันของคุณแม่ที่จุดไว้ได้ตัวไหนครับพ่อ961
961
961นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นเลขของคุณพ่อเนาะไม่ว่าจะออกเป็นตัวไหน
ใช่สรเถโรกยสะพุตตมาเตวตัง
ครับ
เอามันจะเป็นเลขปัตเตเสตัวเดียวกันอีกหรือเปล่า
ออกตัวไหนให้เห็นกุมารให้เห็นตัวไหนขอให้ออกตัวนั้นนะพ่อเนาะ
ใช่สัพพเถโรกยสัตตะ อืม
ตัวแรกก็ เหมือนจะเป็น เลขหนึ่ง <laughs> แต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ใช่ปัฏฐังเขาเรียกว่าปัฏฐาคุโรเตโยวตะ ไม่ใช่จุดสองดอกก็จะเป็นเลขตัวเดียวกันเนอะ
อืม ครับผม145นี่คุณพ่อได้มายังไงพ่อ145
145นิมิต นิมิตตั้งแต่คืนทับงวด นิมิตยังไงมันก็จำไม่ได้แล้วนี่145
อืม
กระต่ายเราจำได้แล้ว
ครับ
ที่ว่ากระต่ายมันเต็มป่านะมีทั้งลูกตัวเล็กมีทั้งลูกตัวใหญ่ ที่เคยนิมิตมาถ้าเห็นกระต่ายมันจะออก45หรือ145เนี่ย
ครับ
นั่นแหละนั่นเลขนิมิต
ครับ
ป่าทั้งป่ามีแต่กระต่ายเต็มไปหมด
ครับ
นี่แหละ ที่มาของ145
145
ใช่
นะครับแล้วก็ประกอบกับน้องกุมารมาบอกด้วยว่า งวดนี้จะมี4นะครับท่านผู้ชม
ใช่สี่มันทับกันอยู่สองตัว
ครับ ก็คือถ้ามันไม่ออกในเลขธูปมันก็จะออกเลขที่คุณพ่อฝันไว้ต่องวดนะพ่อเนาะ
ใช่ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละสัพพติโยวาปะถัง
แล้วที่น้องกุมารเพื่อนมาเขียนต่างประเทศให้เนี่ยมันจะมาออกรัฐบาลไหมพ่อเป็นไปได้ไหมฮะ ตัวที่มันยังไม่ออก
มันเป็นยัสสานะสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่แน่เนาะ เพราะมันเป็นยัสสาบุโรตัง มันยังไม่ออกมันก็ไม่ออก หรือว่ามันจะเป็น มันน่าจะออกแล้วแต่มันไม่ออกก็ไม่รู้ว่ามันจะ มาทางไง รัฐบาลไทยไหมมันก็เป็นโยสะ
ครับ น้องกุมารบอกไว้ข้ามโขงวิ่งมาออกต่างประเทศก็เป็นไปได้นะครับ FC
ใช่
โอ้15มาแล้วนะครับ
ถ้าว่าแม่น145คือกันบ่เลขธูปก็ได้
อาจจะเป็น145
หัตเถโรปัจจยานามะ ก็เป็นได้ หัตเถโรตัง
15
5หรือ6พี่นิว
5หรือ6เนาะมาทีนี้
มัน6นะ
ถ้า16ก็จะเป็นเหมือนเลขธูปที่คุณแม่จุดไว้นะครับ6116ถ้าเป็น15ก็จะเป็นเลขความฝันคุณพ่อต่องวด15 5จริงๆด้วย ถ้าเป็น154ก็จะ
ตรงกันตรงกันนิมิต เป็นทับงวด
เป็นนิมิตนะครับท่านผู้ชม
ใช่
ก็จะตรงกันกับ61961นะครับตัวไหนพ่อ
ก็ว่าศูนย์แหละ
150ใช่ไหมครับ
ใช่
150โอ้แต่ว่าเลข0ไม่ค่อยชัดปู่จะสื่ออะไรหรือเปล่าพ่อ
ใช่ ถ้าศูนย์ไม่ชัดมันก็เหมือนเป็นเลขหกนั่นแหละ มันไม่ชัดจริงๆมันชัดอยู่ซีกหนึ่งอีกซีกหนึ่งมันไม่เห็นเนาะ
ครับผม
มันก็ไม่ชัด
ครับผม ดูได้150หรือไม่ก็อาจจะเป็น156นะครับแต่ความจริงในเลขธูปเป็นเลข0นะครับ FC
ใช่ แต่มันชัด ชัดครึ่งหนึ่งไม่ชัดครึ่งหนึ่ง
ครับครับผม150นะครับ FC
ปัตตเถโรตัง
บนหรือล่างพ่อตอนนี้
ปัตตเถโรตังอยู่ข้างบนแหละจะบอกนะอยู่ข้างบนบนงวดนี้น่ะเป็นยัสเถโรตะสุตตัง คือถ้าพูดว่าข้างบนน่ะโอกาสที่มีอ่ะคือเลขหนึ่ง
ครับ
มีมากมากกว่าเขาทั้งหมดเลขหนึ่ง ข้างบน
ครับอาจจะเป็น15หรืออาจจะเป็น16 14อย่างนี้ก็ได้นะพ่อเนาะ
ใช่ปะเถโรปรัตถะ
ที่มันมีซ้ำกันที่คุณพ่อฝันต่องวดก็คือเลข15
ใช่15
ครับ15เลขธูปของคุณแม่จุดไว้นะครับ961ส่วนของคุณพ่อ150
ใช่
นะครับมีตรงกันกับ15ที่คุณพ่อฝันต่องวดฝันเห็นกระต่ายใช่ไหมพ่อ
ใช่กระต่ายเต็มป่าเลยเต็มไปหมด ทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่
ครับครับผม1นี้มีเปอร์เซ็นต์มาบนใช่ไหมพ่อ
ข้างบน ยังไงก็อยู่ข้างบนเลขหนึ่ง
ครับ
หนึ่งข้างบน ถ้ากุมารบอกว่าสี่ทับกันน่ะสี่คงจะมาอยู่ล่างเลยแหละ
ครับ
ถ้าไม่งั้นถ้าเป็นตรงๆเลยก็ออก14ข้างบนก็14
อืม ครับ
ใช่ จะเป็นลักษณะอย่างนี้
ครับครับผม
ขอให้ติดหนึ่งเอาไว้ข้างบนขอให้มีหนึ่งติดเอาไว้
1กับ4ใช่ไหมพ่อ
ใช่14 15 16อะไรก็ว่าไปอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
ประมาณนี้แหละไม่เกินนี้แต่หนึ่งเนี่ยติดแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้เป็นยสาปุโรไตโยตะ ข้างหนึ่งเลขหนึ่ง
แล้วคุณแม่ที่มาจุดวันที่เขามาจุดคุณพ่อได้มาด้วยไหมครับ
เป็นยสาปุโรตาก็มา ก็นั่งดูเขาก็อธิษฐานของเขา
ครับ
เขาอธิษฐานอย่างไรเราก็ไม่รู้เขาเนาะเราก็แค่นั่งดูเขา แล้วเขาก็จุด
อืมเขาก็เอาผลไม้มาถวายให้ปู่น้ำวงน้ำหวาน
ใช่เอาผลไม้เอาน้ำแดงนี่แหละหมากพลูน่ะ มาถวายแล้วเขาก็จุดเขาก็อธิษฐานขอเองนั่นเอง จุดเสร็จแล้วเขาก็กลับ นั่นแหละ
ครับ ทุกครั้งที่เขามาจุดเนี่ยเขาก็จะมากันแค่2คนใช่ไหมพ่อ
ใช่เขาก็มาแม่กับลูกเขานั่นแหละสองคน
อืมส่วนใหญ่ที่คุณแม่ท่านนั้นมาจุดออกบนหรือออกล่างพ่อ
ที่ออกมากที่สุดคือออกล่าง ที่เคยมาเห็น เราไม่เห็นก็จุดหรอกแต่เขาจุดแล้วเวลาได้เข้ามาเห็นน่ะมันจะออกล่าง
ครับ คือว่าเป็นครั้งแรกที่คุณพ่อมาจุดพร้อมกับคุณแม่แล้วก็ได้เอามาออกกล้องเลยนะพ่อเนาะ
ใช่เป็นปัตตรมะนี่แหละ
อืมนะครับ สียังไงก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะครับ
ใช่แต่บอกเลยว่าข้างบนให้ติดหนึ่งเอาไว้
ครับ
ติดหนึ่ง
ติดหนึ่งนะครับส่วนตัวคุณพ่อชอบตัวไหนที่สุดเลยพ่อ
ถ้าติดหนึ่งนี่แหละ14 15นี่แหละ14 15 16เนี่ยสามตัวเนี่ย
ครับ
ถ้ามาข้างบนถ้าติดหนึ่งออกได้สามตัวเนี่ยยังไงก็ต้องออก ถ้าหนึ่งมาอยู่ข้างบนแต่ว่ายังไงหนึ่งก็คงมาข้างบนแน่นอนแหละ ยังไงก็มาเลขหนึ่งอะข้างบน
ครับ นี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพ่อเนาะ
ใช่ข้างบนติดหนึ่งเอาไว้ยังไงก็ยืนหนึ่งเอาไว้
ครับ
แล้วหนึ่งให้เป็นเลข10ด้วยนะ
ครับครับผม
ห้ามเป็นหลักหน่วยนะ หนึ่งอะเลขหนึ่งอะ
หลักสิบใช่ไหมพ่อ
ใช่หลักสิบ
อืม
ถ้าเป็นหลักหน่วยอะ คงไม่ใช่
ครับครับพ่อ
บอกขนาดเนี้ย
เป็น 150แล้วเป็น156ได้ไหมพ่อเลข
ถ้า ได้
ธูป
ถ้าเป็นอย่างนี้ได้หมดห้ามหนึ่งอยู่ข้างหลักหน่วย
ครับเลขธูปที่เราเห็นนะเรา156ไว้ด้วยไหมพ่อตัวกัน
ใช่ ได้นี่แหละ
150กับ156นะครับ FC
นี่แหละ
ปู่อาจจะให้เป็น156ก็ได้นะครับ
ใช่
ส่วนใหญ่ถ้าเลขมันไม่ชัดอย่างนี้นะปู่จะแบบ ให้เห็นเป็นในตลอดใช่ไหมพ่อ
ใช่เป็นในตลอด
โอเคนะครับโค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางกันนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับขอบคุณครั
คร บ
ค่ะขอบคุณ
ับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะก็เลขธูปนะคะ150 156นะคะของคุณแม่ท่านนั้น961ความฝัน145 9444เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ